กระทรวงศึกษาธิการ อันดับต่อไปขอเชิญฟังรายการโลกกว้างทางการศึกษาดำเนินรายการโดยวรรณชัยจิตธิวงศ์
สวัสดีคุณผู้ฟังที่เคารพครับมาพบกับผมนะครับวรรณชัยจิตธิวงศ์กันอีกครั้งนะครับในเวลาเดิมเช่นนี้ 18 นาฬิกาที่คลื่นวิทยุศึกษานะครับกับโลกกว้างทางการศึกษาซึ่งจะหมุนเวียนเอาเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจในวงการการศึกษานะครับเป็นการขยายโอกาสเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนทั่วไปนี่แหละครับไม่ใช่จำกัดอยู่ในห้องเรียนเท่านั้นการศึกษาทั่วเมืองไทยทั่วทุกที่ที่มี การสนับสนุนเกิดขึ้นก็จะมีการมานำเสนอกันในรายการแบบนี้แหละครับ เวลาเดิมแบบนี้เย็นๆหลังจากฟังสวนสนุกแล้วก็มาต่อกันเลยครับไป เยี่ยมชมนะฮะกศน.นะฮะประจำวันพุธนี้เป็นเรื่องราวของการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย หลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้พาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับกศน.ตามต่างจังหวัดในพื้นที่ต่างๆสัปดาห์นี้อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับไปรู้จักกับหนึ่งในองค์กรที่ ไม่ได้ไกลไม่ได้ ห่างจากความเป็นชุมชนหรือว่าความมีภารกิจที่พัฒนาชุมชนหรือพัฒนาคุณค่าอะไรที่มีในชุมชนมากเหมือนกศน.นะครับคือหมายความว่า ยังอยู่ในเรื่องของภูมิปัญญาชุมชนภูมิปัญญาท้องถิ่นซึ่ง นอกจากกศน.ที่จะสนับสนุนการศึกษาส่วนนี้แล้วหน่วยงานนี้แหละครับส่งเสริมภูมิปัญญาเพื่อสังคมนะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วครับสถาบันส่งเสริมภูมิปัญญาเพื่อสังคมวันนี้เรามารู้จักกับภารกิจของสถาบันแห่งนี้กันว่า ไปส่งเสริมภูมิปัญญาในแง่ไหนแล้วก็ในเมืองไทยถือว่ามีลักษณะไหนสำหรับภูมิปัญญา ที่เรายังต้องส่งเสริมกันอีกแล้วก็ต่อยาวไปถึงประเด็นที่ภารกิจสำคัญของสถาบันซึ่งก็คือประเด็นเรื่องของพัฒนาบทบาทสตรีครับเรื่องนี้แหม รัฐบาลเราก็สนับสนุนกันเต็มที่นะครับแล้วก็กศน.ก็ขานรับเอามาปฏิบัติเอามาพัฒนาในแต่ละท้องที่ของตนเองแล้วก็ใครจะไปรู้ว่าสถาบันส่งเสริมภูมิปัญญาเพื่อสังคมแห่งนี้แหละครับ ได้ริเริ่มชมรมพัฒนาบทบาทสตรีขึ้นมาเดี๋ยวเราไปคุยกันครับเรื่องราวเหล่านี้กับท่านผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมภูมิปัญญาเพื่อสังคม คุณ Likit Limrojruay นะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีคุณลิขิตด้วยครับ
สวัสดีครับ
ครับผมคุณลิขิตครับเล่าให้เราฟังก่อนเบื้องต้นครับอยาก
ครับ
รู้จักสถาบันส่งเสริมภูมิปัญญาเพื่อสังคมนะครับมีภารกิจมีที่มาความเป็นมาเป็นไปยังไงครับสถาบันแห่งนี้
ครับสถาบันส่งเสริมภูมิปัญญาเพื่อสังคมนะครับเราก็เกิดขึ้นจากบุคคลที่มีจิตอาสาครับ จุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากแนวคิดของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ ที่เคยให้ไว้
ครับ
เมื่อประมาณปี 2543 นะครับ ในเรื่องของธนาคารสมอง หรือว่าเบนแบงค์นั่นเองนะครับ
อืม ฮะ
อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่พวกเราอย่างผมเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ที่ทำงานในส่วนของภาคชุมชนในพื้นที่เขตยานนาวานะครับ ตอนนั้นเราก็มีคนที่ทำงานแบบนี้นะครับ ก็เลยรวมตัวกันว่าเอ๊ะเราน่าจะรวมตัวกันจัดตั้งเป็นองค์กรขึ้นมาหนึ่งองค์กร
ครับ
ก็ได้กศน.เขตยานนาวาในขณะนั้น นะครับ
ฮะ
ซึ่งมีท่านผอ.วิกรม มีสวัสดิ์ในขณะนั้นท่านเป็นผู้อำนวยการท่านก็มาพูดคุยกับเราว่าเอ๊ะในเมื่อเราทำงานอย่างนี้แล้วเนี่ยทำอย่างไรให้ชุมชนเนี่ยมีหน่วยงานที่จะลงไปช่วยพัฒนาความรู้หรือไปส่งเสริมภูมิปัญญาให้กับเขานะครับ ก็เลยก่อตั้งเป็นสถาบันส่งเสริมภูมิปัญญาเพื่อสังคม
อืม
เมื่อปีพ.ศ.
ฮะ
2548 นะครับภารกิจหลักของ
ครับ
สถาบันส่งเสริมภูมิปัญญาเพื่อสังคมเนี่ยเรามุ่งเน้นในเรื่องของการส่งเสริมปัญญาให้กับมนุษย์ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญตามชื่อขององค์กร
ครับ
นะครับ
ฮะ
ว่าถ้าชาวบ้านเขาขาดความรู้เรื่องอะไร ชาวบ้านเขามีปัญหาอะไร หรือว่ารัฐบาลเองมีนโยบายอะไรใหม่ ที่ชาวบ้านยังไม่เข้าใจเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นภารกิจหลักของเรา
ฮะ
ที่เราจะต้องนำความรู้เหล่านี้ไปบอกต่อชาวบ้าน ไปบอกต่อชุมชนนะครับเพื่อให้เขามีความรู้
อืม
แล้วเมื่อเขามีความรู้แล้วเนี่ยเขาก็สามารถที่จะดำเนินกิจการเหล่านั้นเนี่ยไปได้ อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการก่อตั้งแล้วก็เป็นภารกิจหลักของเราครับ
ครับ นะฮะก็เป็นการส่งเสริมช่วยเหลือสร้างความรู้ให้กับชุมชนอีกแรงหนึ่งเสริมไปกับหน่วยงานต่างๆรวมถึงกศน.ด้วยความรู้ที่ว่าครับถามต่อเนื่องกันไปว่า
ครับ
คืออะไรฮะพอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับความรู้หรือภูมิปัญญาที่เราไปช่วยส่งเสริม
ความรู้ที่เราไปผลักดันอย่างในพื้นที่เขตยานนาวาที่เราทำตั้งแต่ตอนก่อตั้งสถาบันก็คือในช่วงที่มี นโยบายเรื่องของกองทุนหมู่บ้านก็ดีนะครับ
ครับ
เรื่องของแผนแม่บทชุมชน อันนี้สิ่งที่เราเข้าไปช่วยในการทำก็คือเรานำผู้ที่มีความรู้หรือวิทยากรที่มีความรู้เนี่ยเข้าไปสอนชาวบ้านเรื่องของการบริหารจัดการกองทุน นะครับ ส่วนหนึ่งก็มีกศน.เนี่ยก็สนับสนุนวิทยากรให้กับเราในการลงไปช่วยสอนชาวบ้านเรื่องของการทำบัญชีกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง
ครับ อ๋อฮะ
นะครับอันนี้ในยานนาวามีรูปธรรมที่ชัดเจนเรามีกองทุนประมาณ10กองทุน และทุกวันนี้กองทุนเหล่านี้ก็ยังคงดำเนินการอยู่ แล้วก็มีอยู่หลายกองทุนที่เป็นบทบาทถือว่ามีบทบาทโดดเด่นในพื้นที่ยานนาวานะครับ
ครับ
ที่เงินกองทุน1ล้านก็ยังอยู่
อืม
และเขาก็มีกำไรดอกผลจากการบริหารจัดการเนี่ยจนสามารถนำมาพัฒนาชุมชน
ฮะ
และก็ขยายผลไปสู่ปัจจุบันนี้กำลังทำเป็นบ้านมั่นคง ก็คือในส่วนของชุมชนร่วมพัฒนาเทศบาล2อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง นะครับที่เราลงไปสนับสนุนเรื่องภูมิปัญญา
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของอาชีพครับ อันนี้เราก็ร่วมกับกศน.ทำเรื่องของการพัฒนากลุ่มอาชีพให้กับผู้สูงอายุนะครับเรามีชมรมผู้สูงอายุหลายชมรมในพื้นที่ยานนาวาเรา
ครับ ฮะ
นะครับ เราก็ลงไปช่วยกันพัฒนาอาชีพ ผู้สูงอายุที่ท่านอาจจะเกษียณแล้วอยู่บ้านว่างๆนะครับท่านก็มารวมกลุ่มกันทำเป็นกลุ่มอาชีพเราก็นำวิทยากรลงไปสอนอาชีพ
ครับ
สอนเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์สอนเรื่องของการทำการตลาด นะครับแล้วเราก็ช่วยหาในเรื่องของการตลาดไม่ว่าจะเป็นตามศูนย์การค้าตามการจัดงานต่างๆเนี่ยเพื่อให้ท่านได้มีส่วนในการนำผลิตภัณฑ์เนี่ยไปจำหน่าย
อืม
นอกจากนั้นก็ยังไปพัฒนาศักยภาพครับทั้งเรื่องของจิตใจเรื่องของความคิดเรื่องของการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เพื่อให้ผู้สูงอายุเนี่ยเขาได้มีเวลามาอยู่ร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันและที่สำคัญคือ
ฮะ ครับ อืม
ผู้สูงอายุเหล่านี้เนี่ยจะมีภูมิปัญญาที่ท่านถือว่าเป็นบุคคลที่มากด้วยประสบการณ์แล้วก็มีความรู้อย่างสูงนะครับเราก็ร่วมกันถอดบทเรียนครับไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารไทยการทำขนมไทยหรือจะเป็นภูมิปัญญาเย็บปักถักร้อยศิลปะประดิษฐ์ต่างๆที่มีอยู่เนี่ยอันนี้เราก็ถอดมาเป็นบทเรียนเพื่อที่จะนำมาเป็นบทเรียนสำหรับคนรุ่นใหม่หรือเด็กรุ่นหลังได้เรียนรู้ต่อครับ
อา ครับ ครับ อืมนะฮะคุ้นๆจริงๆเหมือนเคยได้อ่านมาหรือว่าได้พบเจอมาเป็นกศนลักษณะเดียวกับของญี่ปุ่นนะฮะที่ส่งเสริมบทบาทผู้สูงอายุแล้วก็เข้าไปสร้างภูมิปัญญาที่เกิดจากผู้สูงอายุเนี่ยนะฮะเอามาสานต่อแหมนึกถึงคำว่าโคมินคังจริงๆซึ่งเป็นหนึ่งในการดำเนินงานของกศนญี่ปุ่นซึ่งตอนนี้ไทยเราก็พยายามจะ พัฒนาให้เป็นไปแบบนั้นเนี่ยนะครับโอ้โหทีนี้แสดงว่าสถาบันส่งเสริมภูมิปัญญาเพื่อสังคมก็เรียกได้ว่าภารกิจหลายๆอย่างก็มีลักษณะคล้ายกับกศน ส่งเสริมอาชีพส่งเสริมความรู้นะฮะมีอะไรที่ เราไปเสริมไปเติมที่ในส่วนที่กศนอาจจะ ละเลยไปหรือว่าอาจจะเข้าไม่ถึงตรงนี้เป็นอีกหนึ่งในบทบาทด้วยหรือเปล่าฮะ
ครับโดยในส่วนสิ่งที่จะบอกว่ากศนละเลยเนี่ยผมคิดว่าคงไม่ใช่เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นโดยบทบาทภารกิจของกศนเองบางอย่างเนี่ยในฐานะเป็นหน่วยจัดการศึกษาเนี่ยในบางเรื่องอาจจะดูเหมือนว่าไม่เกี่ยวข้องแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับกศนเนี่ยถือว่ามีบทบาทสำคัญเพราะฉะนั้นในฐานะเราเป็นองค์กรเอกชนเนี่ยบางอย่างเนี่ยเราสามารถเข้าไปเกื้อหนุนเช่นการประสานความร่วมมือนะครับเรามีการเข้าไปในการประสานความร่วมมือระหว่างกศนเขตตำรวจทหารอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ อืม
ที่จะมาร่วมมือกันทำงานเพราะภารกิจกศนเองบางอย่างเนี่ยก็ในฐานะหน่วยจัดการศึกษาก็ทำได้ระดับหนึ่งนะครับบางครั้งก็ต้องอาจจะต้องใช้กำลังจากส่วนทหารจากเจ้าหน้าที่ตำรวจจากเขตเองก็ดีหรือจากพัฒนาชุมชนเองก็ดีเนี่ย
ฮะ อ๋อ ฮะ ครับ
อันนี้คือสิ่งที่เราถือว่าเป็นการบูรณาการความร่วมมือและการเสริมหนุนกันมากกว่า
อืมนะฮะ
นะครับที่ทำให้การทำงานในพื้นที่หรืองานหนึ่งชิ้นเนี่ยมันเดินไปอย่างมีประสิทธิภาพแล้วเกิดความร่วมมือจากทุกฝ่ายในพื้นที่อย่างจริงจัง ครับ
ตอนนี้ในส่วนของยานนาวาเองเนี่ยหลังจากที่สถาบันเข้าไปช่วยเหลือตรงนี้เนี่ย บอกได้เลยไหมครับว่าตอนนี้ประสิทธิภาพมีมากน้อยแค่ไหนในการให้การศึกษาประชาชน
ครับในส่วนของการจัดการศึกษาให้กับประชาชนหรือชุมชนในพื้นที่เนี่ยจากประสบการณ์ที่ผมทำงานยานนาวามา 15 ปีเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เห็นว่าเรามีการพัฒนาประชาชนไปเยอะพอสมควรโดยเฉพาะชุมชน นะครับเราเชื่อว่าวันนี้ถ้าเราลงไปในชุมชนเนี่ยเราสามารถถอดบทเรียนหรือองค์ความรู้จากชุมชนได้ที่ชุมชนเขาได้รับไปจากกศน.ก็ดีได้รับไปจากหน่วยงานต่างๆก็ดี
ครับ
นะครับรวมทั้งไม่ว่าจะเป็นถ้าพูดถึงการจัดการการจัดการศึกษาให้กับผู้ไม่รู้หนังสือเนี่ยอันนี้ผมก็เห็นกศน.ทำมาอย่างต่อเนื่องและเราก็เห็นพัฒนาการของคนในชุมชนเรา
ฮะ
นะครับจากอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เนี่ยก็เดี๋ยวนี้คุณป้าบางคนอายุ80 80 85ก็เขียนหนังสือเป็นพอจะอ่านหนังสือได้แล้ว
โอ้นะฮะ
นะครับนอกจากนั้นองค์ความรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกองทุนหมู่บ้านเรื่องแผนแม่บทชุมชนเรื่องชุมชนที่ตนเองหรือเรื่องของสภาองค์กรชุมชนเนี่ย
ครับ
อันนี้ยานนาวาตอนนี้ก็มีนะครับ
อืม
สถาบันเองก็เป็นส่วนหนึ่งกับกศน.ที่เข้าไปร่วมกันผลักดัน
ฮะ
หรือให้วิธีคิดบอกวิธีคิดบอกเหตุผลความจำเป็นประโยชน์ที่จะได้ให้กับชาวบ้านและก็ให้เขารวมตัวกันจัดตั้งเป็นสภาองค์กรชุมชนเพื่อที่จะดูแลชุมชนตนเองดูแลพื้นที่ยานนาวาเองคิด
ครับ ครับ
เองว่าเอ๊ะยานนาวาจะเป็นอย่างไรก็เป็นเรื่องที่พวกเขาจะช่วยกันคิดนะครับหน้าที่สถาบันหน้าที่กศน.ก็คือการเป็นพี่เลี้ยงคอยดูว่าเอ๊ะเขาขาดเหลืออะไรเขาอยากได้ความรู้เพิ่มเติมอะไรเราก็เข้าไปเสริมหนุนให้ครับ
อืม ฮะ ฮะแม่ฟังแล้วเหมือนชีวิตชาวยานาวานี่มีการศึกษามีคนสนับสนุน อย่าง อุ่นหนาฝาคั่งนะฮะแล้วพูดถึงถ้าพูดถึงพื้นที่ชุมชนอื่นๆครับคุณลิขิตครับมีการขยายผลหรือว่ามีความคิดที่จะไปเผยแพร่ในส่วนนี้ไปสู่กศนในพื้นที่ต่างๆ เพิ่มเติมมากกว่านี้ไหมครับ
ครับในส่วนของกศน.เขตในพื้นที่กทมเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมหลายๆเขตเช่นเขตบางนาเขตพระโขนงเขตสาทรอย่างเงี้ยนะครับเราก็นำแนวคิดนำกระบวนการที่เน้นการบูรณาการความร่วมมือมากกว่าเราใช้คำว่าหนึ่งการบูรณาการความร่วมมือการประสานประโยชน์เนี่ย
ครับ ฮะ
ไปบอกไปเป็นแนวทางให้กับกศน.เหล่านั้นแล้วก็ให้กับชุมชนในพื้นที่เหล่านี้นะครับให้เขาลองจับมือที่ชุมชนจับมือกศน.จับมือเขตจับมือตำรวจจับมือทหารในพื้นที่
อืม ครับ
ร่วมกันทำงานอย่างเงี้ยนะครับ
อืมนะฮะ
อันนี้เราก็มีการขยายไปถึงกศน.ในพื้นที่กทมรวมทั้งไปยังกศน.ในพื้นที่ต่างจังหวัดพอดีสถาบันก็มีกิจกรรมที่เราทำ
ครับ
จากพื้นที่ต่างจังหวัดเมื่อเราไปที่พื้นที่ไหนเนี่ยองค์กรหลักที่เราจะคุยนอกจากตัวองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วเนี่ยก็คือกศน.
ครับ
นะครับที่เราถือว่ากศน.เนี่ยจริงๆถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเพราะว่าจากการศึกษาตั้งแต่ แรกเกิดจนถึงเรียกว่าเสียชีวิต
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเป็นการศึกษาอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตแปลว่ามันเป็นการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับเราก็จะจับมือกศน.อย่างนี้แหละครับว่าเอ๊ะเรามาทำงานร่วมกันเรามาลองคุยกันซิลงไปพูดคุยกับชุมชนซิแล้วก็ลองมาทำกิจกรรมร่วมกัน
ฮะ ครับ อืม
ครับ
เห็นบอกว่าสถาบันเองกำลังจะมีมหกรรมภูมิปัญญาที่สำคัญมหกรรมหนึ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น
ครับ
ก้าวสู่ประชาคมอาเซียนด้วยนะครับเล่าให้เราฟังหน่อยมหกรรมนี้จะจัดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่จะมีอะไรบ้างครับ
ครับ ครับในการคือการจัดงานมหกรรมภูมิปัญญาเฉลิมพระเกียรติ 5 ธันวามหาราชเนี่ยนะครับ
ครับ
เราทำปีแรกเมื่อปีพ.ศ. 2550 นะครับโดยแนวคิดของงานเนี่ยก็คือเน้นการส่งเสริมการศึกษานี่นะครับแต่ว่าเป็นการศึกษาในรูปแบบที่ ชุมชนนั้นๆอยู่กับบริบทของพื้นที่นั้นๆนะครับโดยที่เชิญหน่วยงานต่างๆเนี่ยมามีส่วนร่วมในการให้ความรู้ชาวบ้านโดยรูปแบบงานเน้นการสร้างแนวคิดเรื่องของการทำงานแบบประสานประโยชน์และการมีส่วนร่วมภายใต้หลักเศรษฐกิจพอเพียงอันนี้เป็นหัวใจสำคัญของงานนะครับก็ทำมาตั้งแต่ปี
ครับ อืม
2550 จนถึงปีนี้ก็ถือว่าเป็นการจัดงานครั้งที่
ปีที่6 นะฮะ
7 นะครับชื่องานก็คือมหกรรมภูมิปัญญาเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ก้าวสู่ประชาคมอาเซียน
ครั้งที่ 7 ครับ ครับ
เฉลิมพระเกียรติ 5 ธันวาคมหาราช 2556 นะครับ
ฮะ
เราไปจับกันที่จังหวัดบึงกาฬ
อ๋อไปภาคอีสานเลยนะฮะ
ปีนี้เดินทางไปจังหวัดใหม่ของประเทศไทยนะครับจังหวัดบึงกาฬ
สุดอีสานของไทยครับ
ครับก็คือเราจัดงานในวันศุกร์ที่
อืม
29 พฤศจิกายน นะครับใช้พื้นที่ของโรงเรียนบ้านไทยศรีเป็นพื้นที่ในการจัดงานพอดีว่าในส่วนของโรงเรียนเนี่ยเราได้เคยมีโอกาสเดินทางไปแล้วก็ไปเห็นสภาพของโรงเรียนแล้วก็ได้มีส่วนในการไปส่งเสริมการพัฒนาโรงเรียนอยู่ในปี2ปีนะครับในปีนี้เราก็เลยว่าเอ๊ะน่าจะนำรูปแบบการจัดงานแบบนี้ไปเผยแพร่ไปจัดในพื้นที่เพื่อให้หลังจากเราไปจัดงานเป็นต้นแบบให้ดูแล้วเนี่ย
ครับ ฮะ
หน่วยงานต่างๆหรือพื้นที่ที่อยู่ในจังหวัดจะได้เรียนรู้และก็นำรูปแบบนี้ไปจัด ในปีต่อๆไปนะครับ
ครับ
กิจกรรมภายในงานที่เราจัดก็จะเน้นไปที่การพัฒนาศักยภาพเด็กเป็นสำคัญเพราะเราถือว่าเด็กเยาวชนเนี่ยเป็นกำลังสำคัญของชาตินะครับก็จะมีการประกวดการเขียนเรื่องความสดการประกวดระบายสีนะครับมีการ เป็นห้องเรียนเราทำเป็นห้องเรียนความรู้นะครับ
ครับ
เป็นเรื่องของศิลปะประดิษฐ์สอนให้เด็กหัดทำศิลปะประดิษฐ์เบื้องต้นนะครับสอนในเรื่องของห้องเรียนด้านสุขภาพเด็กจะมีวิธีการล้างมืออย่างไรให้ถูกสุขลักษณะเด็กจะมีการแปรงฟันอย่างไรให้ถูกสุขลักษณะและจะมีโรคอะไรที่เด็กป้องกันได้นะครับ
ฮะ
มีในเรื่องของห้องเรียนประชาคมอาเซียนเพราะว่าจังหวัดบึงกาฬก็ถือว่าติดประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
อ๋อนะฮะ
เราก็มีห้องเรียนประชาคมอาเซียนซึ่งห้องเรียนประชาคมอาเซียนเนี่ยผมก็ขอความอนุเคราะห์จากทางกศน.อำเภอเมืองบึงกาฬให้มาช่วยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับเด็กด้วยนะครับ
ครับ อืมนะฮะ
มีเรื่องของสภาเด็กเยาวชนด้วยว่าเด็กเขาจะรวมตัวกันอย่างไรทำกิจกรรมอย่างไร
ครับ
นะครับนอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของทุนการศึกษาเรื่องของการมอบอุปกรณ์กีฬา นะครับที่สำคัญก็คือเรื่องของ นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติและก็เรื่องของหลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยที่เราพยายามจะบอกไปทุกครั้งอย่างทุกพื้นที่ว่าถ้าเกิดเราสอนเด็กเราตั้งแต่เล็กๆให้เข้าใจคำว่าหลักความพอเพียงตามที่ในหลวงทรงให้มาเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
เราเชื่อว่าในอนาคตประเทศชาติเนี่ยจะแข็งแรงและมั่นคง
ฮะ
เด็กเองเขาก็จะโตเป็นผู้ใหญ่ที่มั่นคงแล้วก็มีเขาเรียกมีภูมิคุ้มกันในการต่อสู้กับเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในเดือนหน้านี้ครับ
อื้อฮือน่าสนใจมากๆเลยนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของการพัฒนาเด็กและเยาวชนให้รับรู้รับทราบเรื่องของความพอเพียงซึ่งในทุกวันนี้เนี่ยเรามีกระแสโลกาภิวัตน์ที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนเต็มไปด้วย ความผันผวนนะฮะที่มาพร้อมกับอะไรที่ฉาบฉวยแล้วก็เป็นวัตถุเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น ภูมิปัญญาตรงนี้แหละครับภูมิปัญญาความพอเพียงที่สถาบันกำลังจะส่งเสริมเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่งใครมีเวลาครับ29พฤศจิกายนถือว่าไปเที่ยวไปในตัวนะครับที่จังหวัดบึงกาฬด้วยพูดถึงเด็กและเยาวชนไปแล้วครับคุณลิขิตครับแม่อยากจะให้เล่าถึงสตรีบ้างดีกว่าเพราะว่า สถาบันเองก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหน่วยงานที่ส่งเสริมใช่ไหมฮะ
ครับ
พัฒนาบทบาทสตรีแม่ขานรับนโยบายรัฐบาลทีเดียว เป็นยังไงบ้างครับสำหรับภารกิจสำหรับในส่วนที่เราไปสนับสนุนตรงนี้พัฒนาในแง่ไหนครับ
ครับในส่วนของสตรีเนี่ยนะครับมันเริ่มต้นมาจากว่า ภายในตัวสถาบันส่งเสริมภูมิปัญญาเพื่อสังคมของเราเองก็ดีในส่วนของผู้ที่มาทำงานชุมชนที่เราเห็นผู้นำชุมชนในพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเราก็จะพบว่าโดยข้อเท็จจริงเนี่ยจะมีสุภาพสตรีเนี่ย
ครับ
มากกว่าสุภาพบุรุษ นะครับเนื่องจากว่าคุณสุภาพบุรุษเองอาจจะทำงานประจำนะครับคุณผู้หญิงที่เป็นแม่บ้านก็ดีเนี่ยก็จะมีเวลามาดูแลสังคมเพราะฉะนั้นเมื่อท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยท่านประกาศนโยบาย
ฮะ อืม
กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะครับเราก็บอกว่าเอ๊ะ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเข้าไปมีส่วนในการที่จะสนับสนุนนโยบายนี้อย่างไรนะครับเราก็เลยคุยกับผู้หญิงในพื้นที่ยานนาวาเนี่ยนะครับที่เป็นผู้นำชุมชนเป็นผู้นำกลุ่มต่างๆบอกว่าเอ๊ะในเมื่อรัฐบาลเองก็เปิดโอกาสที่จะ สร้างพลังสตรีเนี่ยให้เป็นพลังในการเปลี่ยนแปลงประเทศและในฐานะเราอยู่ในพื้นที่ยานนาวาเองในฐานะสถาบันเองที่มีผู้หญิงมากมายที่มาทำงานเนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็น่าจะรวมตัวกันนะครับสถาบันเองก็เลยสนับสนุนให้มีการจัดตั้งชมรมพัฒนาบทบาทสตรียานนาวาขึ้นถือว่าเป็นพื้นที่นำร่องนะครับ
อืม
เราใช้เขตยานนาวาเป็นพื้นที่นำร่องในการจัดตั้งชมรมพัฒนาบทบาทสตรียานนาวา
ครับ
โดยที่ก็ให้เขาเนี่ยได้มีการพูดคุยกันได้มีการตกลงกันได้มีการคัดเลือกกันว่าเอ๊ะจะเลือกผู้นำสตรีขึ้นมาเป็นคณะกรรมการ15 คนนะครับก็มีการประชุมเลือกกัน แล้วก็ได้กศน.ยานนาวาเนี่ยนะครับซึ่งท่านผอ.ก็เป็นผู้หญิงเก่ง นะครับท่านขออนุญาตเอ่ยนามท่านผอ.ชนุดคำดีบุญเนี่ย
ฮะ ครับ
ท่านก็พอย้ายมาได้สัก 2-3 เดือนท่านก็มาคุยกับเราเห็นกิจกรรมที่เราท่านก็บอกว่าเอ๊ะในเมื่อรัฐบาลประกาศนโยบายกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในฐานะผอ.เป็นผู้หญิงสถาบันก็มีสมาชิกเป็นผู้หญิงเยอะ ผู้นำชุมชนผู้นำผู้สูงอายุก็เป็นผู้หญิงหลายคนน่าจะมารวมตัวกัน นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่เราผลักดันให้เกิดชมรมพัฒนาบทบาทสตรีหัวใจของชมรมพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ย
ครับ
เราถือว่าเป็นองค์กรชุมชนคล้ายๆองค์กร NGO ภาคประชาสังคมนะครับ
ฮะ
เน้นไปในการพัฒนาศักยภาพแล้วพัฒนาความรู้ให้กับผู้หญิงเป็นสำคัญ นะครับ
อืม
แล้วอีกภารกิจนึงคือการสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลนั่นแหละว่า
ครับ
เอ๊ะในเมื่อมีนโยบายดีๆแล้วเนี่ยบางทีผู้หญิงที่อยู่ตามบ้านเป็นแม่บ้านอาจจะไม่ทราบนะครับชมรมนี้ก็มีหน้าที่ในการไปบอกในฐานะผู้หญิงด้วยกันก็จะคุยกันเข้าใจตามภาษาผู้หญิงนะครับเขาก็จะไปบอกไปเชิญชวนว่าเอ๊ะมีกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะ
<chuckles> ครับ
มาสมัครเป็นสมาชิกกองทุนจะมีสิทธิประโยชน์ที่รัฐบาลจัดสรรเช่นการให้เงินกู้ ในดอกเบี้ยราคาถูกนะครับการให้เงินอุดหนุนถ้ามีการรวมตัวกันหรือรวมทั้งการพัฒนาอาชีพอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นภารกิจของชมรมที่จะเข้าไปสนับสนุนภารกิจรัฐบาล
อืม ฮะ
อีกส่วนหนึ่งที่ชมรม ดำเนินการไปแล้วในช่วง3 เดือนแรกของการจัดตั้งก็คือการพัฒนาศักยภาพของตัวผู้หญิงในชมรมเองสมาชิกของเรานะครับ
ฮะ
โดยสถาบันเนี่ยเราร่วมกับกศน.สนับสนุนการจัดหาวิทยากรมาฝึกทักษะทางการสื่อสาร
ครับ
เราสอนให้ผู้หญิงกล้าพูดก่อนกล้าพูดกล้าจับไมค์กล้าพัฒนาบุคลิกภาพ เพราะถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นผู้นำสตรี นะครับอันนี้เราทำไปแล้วใช้เวลาอบรมกันไป1 เดือนทุกเสาร์อาทิตย์นะครับผู้หญิงเขาก็จะมาเรียนมาอบรมกันแล้วก็เราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงมากพอสมควรของผู้นำเหล่านี้นะครับว่าจากที่เขาไม่เคยกล้าจับไมค์เลยให้แนะนำตัวก็กลัวในตอนนี้
ครับ ฮะ
ก็ให้แนะนำตัวนี่พูดแทบจะไม่หยุดนะครับ
<chuckles>
อันนี้ก็ถือว่าเป็นและเขาก็สามารถสะท้อน
ครับ
บางทีผมมองว่าเขามีประสบการณ์จากการทำงานพัฒนาชุมชนแต่ว่าเขาไม่กล้าที่จะพูดไม่กล้าที่จะบอกมันเลยทำให้ความรู้เนี่ยถูกเก็บอยู่ที่ตัวเขา
ฮะ อืม
นะครับการที่เราพัฒนาให้เขากล้าพูดเนี่ยเขาก็จะเป็นภูมิปัญญาหนึ่งแหละที่จะไปบอกต่อเพื่อนๆผู้หญิงด้วยกัน
อืม ฮะ
ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราผลักดันแล้วก็จัดตั้งให้เกิดชมรมพัฒนาบทบาทสตรียานนาวาขึ้นครับ
อ๋อ โอ้ แม่ฟังแล้วก็เป็นการส่งเสริมศักยภาพที่มีในสตรีคนไทยซึ่งถือว่ามีจริงๆความสามารถเหล่านี้สตรีไทยมีจริงๆแล้วก็เชื่อได้ว่าต่อไปคงจะได้เห็นสตรีไทยมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจมากขึ้นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญจริงๆที่สถาบันส่งเสริมภูมิปัญญาเพื่อสังคมทำกันอยู่ในทุกวันนี้โอกาสหน้าครับคาดว่าน่าจะมี
ครับ ครับ
ความเคลื่อนไหวความคืบหน้าอะไรเดี๋ยวคงจะได้คุยอีกแน่นอนเพราะว่าเข้มข้นจริงๆกับสิ่งที่สถาบันได้ทำกันสุดท้ายอยากให้คุณลิขิตครับฝากไว้หน่อยครับถึงเรื่อง
ครับ
ความสำคัญของการส่งเสริมภูมิปัญญาเพื่อสังคม ในไทยในปัจจุบันนี้ครับ
ครับ ในช่วงสุดท้ายของการสนทนาในวันนี้นะครับสิ่งที่เราอยากจะฝากก็คือ เรื่องของภูมิปัญญาภายใต้หลักความพอเพียงอันนี้เป็นหัวใจสำคัญนะครับ
ครับ
การที่เรา ได้รับอะไรก็ตามมาแล้วแต่บางทีคือเนื่องจากทุกวันนี้ การสื่อสารรวดเร็วนะครับข้อมูลที่เข้ามามันมากมายหลากหลายจริงจริงบ้างเท็จบ้างสิ่งสำคัญคือถ้าเรามีปัญญาแต่ว่าเรา
ฮะ อืม
หาเหตุและผล หาข้อเท็จจริงของเรื่องนั้นก่อนที่เราจะไปบอกต่อหรือทำความเข้าใจด้วยตนเองเลยนะครับ
ครับ
ก็จะถือว่าเป็นเรื่องสำคัญและก็จะทำให้เราอยู่ได้สิ่งสำคัญคือหลักความพอเพียงเนี่ยเป็นหัวใจของการดำรงชีวิตนะครับเราสถาบันจะพูดเสมอว่าทำอย่างไรที่เราจะสอนให้เขาดำเนินชีวิต ภายใต้หลักความพอเพียงไม่ได้แปลว่าทะเยอทะยานไม่ได้หรือใฝ่อยากมีไม่ได้แต่ทะเยอทะยานได้อยากมีได้อย่างไรภายใต้ความพอเพียง
ครับ อืม
นะครับเรามีคติประจำใจของเราว่าเราภูมิใจในสิ่งที่มียินดีในสิ่งที่ได้ แล้วก็ พอใจในสิ่งที่เป็นอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะถ่ายทอดให้กับ คนของเราเสมอนะครับว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราพอใจในสิ่งที่เรามีภูมิใจและเรายินดีแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะมีความสุขอันนี้เป็นส่วนสุดท้ายที่เราพยายามจะบอก
ครับ ครับ
ภายใต้ชื่อ คำว่าส่งเสริมภูมิปัญญาเพื่อสังคม
อืม
นะครับแปลว่าส่งเสริมให้ เขามีปัญญาและเขาก็นำปัญญานั้นไปพัฒนาแบ่งปันสู่สังคมครับ
ครับ เอาละครับวันนี้ขอบพระคุณคุณลิขิตนะครับที่มาคุยกันได้รับรู้เรื่องราวข้อมูลที่น่าสนใจเป็นประโยชน์นะครับวันนี้โอกาสหน้าหวังว่าคงจะได้พูดคุยกันใหม่นะครับคุณลิขิตครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับผม ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ คุณ Likit Limrojruay นะครับผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมภูมิปัญญาเพื่อสังคม แม่ฟังแล้วก็รู้สึกว่ายังมีหน่วยงานยังมีใครที่คิดที่จะส่งเสริมสิ่งดีๆที่เป็นคุณค่าของเมืองไทยอยู่อีกไม่น้อยเลยทีเดียวนอกจากกศน.แล้วก็ยังมีสถาบันส่งเสริมภูมิปัญญาเพื่อสังคมนี่แหละครับช่วยกันคนละไม้คนละมือสิ่งที่หลากหลายในเมืองไทยสิ่งที่เป็นภูมิปัญญายังมีอีกเยอะแยะแล้วก็ภูมิปัญญาที่สำคัญที่สุดได้ชี้เอาไว้จริงๆก็คือภูมิปัญญาเรื่องความพอเพียงความรู้จักพอดีนะครับภายใต้ความขยันมุ่งมั่นนี่แหละครับสามารถไปด้วยกันได้แล้วก็หาจุดที่ลงตัวที่สุดนะครับ